สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ ผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยซินแสภานุวัฒน์ ยุคกรรมสนองกรรม ชะตาผู้นำเข้าเคราะห์ยกแผง เป็นต้นตำรับความแม่นยำที่ทำนายว่า อดีตนายกทักษิณชินวัตรจะไม่มีแผ่นดินอยู่เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน จนได้ฉายาซินแสแผ่นดิน ล่าสุดไทยรัฐทอล์กเชิญซินแสภานุวัฒน์พันวิชาติกุล มาทำนายผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไขปริศนาน้ำท่วมใหญ่ เปิดดวงนายกอิงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปต่อหรือพอแค่นี้ เดือนที่รับตำแหน่งก็ไม่ดี และอายุอยู่ในเคราะห์คือ สามสิบแปด ต้องบวกอายุที่อยู่ในท้องแม่ไป อูแวมาปุ๊บน่ะนับหนึ่งปีเลย แล้วเวลาจะพ้นเคราะห์ต้องบวกอีกสามเดือน เราจะใช้หลักธรรมชาติมานับกัน อย่างที่บอก ถ้าขึ้นมาตอนที่ผู้นำมีเคราะห์จะมีเรื่องให้ปวดหัว ไม่ได้ขึ้นมาเสวยสุข แต่ขึ้นมารับปัญหา จะไปพ้นเคราะห์หลังวันเกิดหนึ่งร้อยวันแล้ว ถึงจะปลอดโปร่งอยู่สองเดือน พออายุเข้าสู่ตรงนี้ กุมภาปีมะเสง ไม่เอื้อหนุน ปีขานพ้นจากเคราะห์รอบอายุ แต่ไปเจอปีไม่เกื้อหนุน เวลาเข้าปีชงน่ะ ต้องทำอะไรระมัดระวัง ทำบุญทำทาน สะเดาะเคราะห์ อย่าไปเสี่ยง อย่าไปลุย หรือรับปากใคร คนเราน่ะอยู่ในเคราะห์จังหวะเป็นใหญ่ ก็คือน่ะ เขามารับเคราะห์นั่นแหละ ตัดสินใจผิดพลาด กุนซือไม่เก่ง อาจารย์เคยดูไว้ว่า ขึ้นมาช้าหน่อยน่ะจะดี ตอนนั้นมองแก้มเขาสวย แต่มาขึ้นก่อนเวลาอันควร จะเหมือนคุณอภิสิทธิ์ที่ขึ้นมาแล้วก็ลง ลงแล้วหายจ้อยทุกวันนี้ ฉะนั้นบางทีจังหวะชีวิตที่เราก้าวขึ้นไป ยังไม่พร้อม ก็ให้มีอันเป็นไปได้เหมือนกัน และตอนนี้ฮวงจุ้ยเปลี่ยนยุค อะไรที่เคยดีกลายเป็นไม่ดี หรืออะไรที่ไม่ดีกลายเป็นดี ฮวงจุ้ยทำเนียบที่เขาอยู่ ควรใช้ประตูภักดีบดินทร์เข้ามาถึงจะมีดวง ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้ำท่วม สาม เมตร หมอปลายเตือนระวังภัยพิบัติใหญ่อีกครั้ง หมอปลายแพร่กระซิบเตือน ปลายปีระวังน้ำท่วม สาม เมตร พลังโซเชียลแห่แชร์คำทำนายหมอปลาย เมื่อเดือนพฤษภาคม หกแปด ถึงสถานการณ์การร้อนระอุของการเมืองไทยกับคำทำนายนายกคนใหม่พร้อมดีลลับ ล่าสุดถูกพูดถึงอีกครั้งหลังน้ำท่วมเชียงรายหนักล่าสุด โดยหมอปลายเผยคำทำนายในรายการไทยรัฐทอล์กถึงภัยพิบัติครึ่งปีหลัง สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ที่ยังวางใจไม่ได้ ยังมองเรื่องน้ำท่วม ท่วมซ้ำที่เดิม แต่ว่านอกกรุงเทพ จากที่เคยท่วม สอง เมตร มันท่วมเป็น สามถึงสี่ เมตร และน้ำน่ะจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ ยังไงก็ต้องหาทางเกลี่ยออกไปอยู่ดี และน้ำทะเลหนุนสูงจะไปไหนล่ะ อันนี้คือสิ่งที่ปายนั้นกลัว ณ ปัจจุบันควรระวังช่วงปลายปีที่อัปเดตนะคะ คือช่วงกันยาถึงพฤศจิกายน ให้ระวังน้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่ซ้ำซาก กรุงเทพไม่หนักค่ะ น่าจะระวังอยุธยาราชบุรี สุพรรณ แถบนั้นให้ระวัง ครั้นพิธีกรถามต่ออีกว่า แผ่นดินไหวในกรุงเทพยังต้องระวังอยู่ไหม หมอปลายกล่าวว่า มีค่ะ แต่ไม่หนักแล้ว ไม่เท่าที่ผ่านมา แต่สั่นไหวโคมคาม ไฟตกแบบนี้มีค่ะ ทั้งนี้ผู้ทำนายได้กล่าวว่า ไม่ได้ต้องการให้ประชาชนตื่นตระหนก เพียงแต่ให้ตั้งรับ และเตรียมการไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ กับเหตุการณ์ที่อาจจะมาถึงหรือไม่มาถึงนั่นเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ผ่าดวงทักษิณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขาขึ้น ก่อนดวงชะตาถึงฆาตปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซินแสเข่งวิเคราะห์ดวงทักษิณชี้ปี หกแปด เส้นทางชีวิตขาขึ้น ก่อนชะตาถึงฆาตแตกแยกพลัดพรากในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แนะต้องจองจำไม่สร้างปัญหาเพื่อแก้กรรม จากกรณีทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้รับการพักโทษและปล่อยตัวออกจากโรงพยาบาลตำรวจ กลับไปบ้านจันทร์ส่องหล้า ซึ่งยังคงเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องนั้น เมื่อ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์ พยากรณ์แห่งประเทศไทย วิเคราะห์ดวงชะตาของทักษิณชินวัตร จากนี้ โดยบอกว่า ไทม์ไลน์ของทักษิณ หลังจากที่ออกจากเรือนจำมาแล้ว ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นดวงราชาฤกษ์ แต่ในช่วงระหว่างรอบปีนี้เป็นช่วงจังหวะรอบอายุของทักษิณ ถึงแม้จะไม่ได้เกื้อหนุน ไม่เสริม หรือไม่ได้ทำลาย แต่รอบอายุเข้าเคราะห์นั้น ก็จะต้องเตือนระวังเรื่องของความหงุดหงิดใจ ไม่สบายใจ ไม่ได้ดั่งใจที่คาดหวัง มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้น มีเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจ มีเรื่องของความขัดแย้งเข้ามาเกี่ยวข้อง และเตือนให้ระวังอาจจะถูกปองร้าย ช่วงจังหวะรอบอายุเข้าเคราะห์นั้น จะไปสิ้นสุดในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และหวังจากนั้นเป็นช่วงจังหวะขาขึ้นของคุณทักษิณ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะเส้นทางชีวิตในปี หกสิบแปด นั้นโดดเด่น ซินแสเข่งระบุอีกว่า แต่ก็ต้องเตือนว่าให้ระวังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีแห่งศัตรูที่มีความขัดแย้งเป็นศัตรูจะมีเรื่องของคดีความที่ก่อให้เกิดขึ้นอีกอย่างต่อเนื่อง ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นปีที่ตกดวงชะตาถึงคาดต้องแตกแยกพลัดพรากและตายจากเป็นปีปะทะกับดวงชะตาของทักษิณชินวัตรเพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ต้องระวังให้มากการแก้ไขดวงชะตาของคุณทักษิณนั้นดวงชะตาต้องมีชะตากรรมที่จะต้องถูกจองจำการกระทำของตนเองหากไม่ผ่านการจองจำถือว่าไม่ได้ถูกปรับแก้ไขชีวิตออกจากชะตากรรมและประการที่สองต้องหลีกเลี่ยงไม่กระทำการสร้างปัญหาไม่สร้างความแตกแยกหรือกระทำการให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น ถึงจะผ่านพ้นวิกฤตโชคชะตาชีวิตถึงจะเปลี่ยนแปลงเป็นการแก้เคราะห์สะเดาะกรรม แก้ดวงชะตาของตนเองได้ หมอปลายเปิดดวงสู้รบเกิดความขัดแย้งแนะนำให้จบให้ไวที่สุด ดวงเพื่อนบ้านตัวปัญหา หมอปลายแพรกระซิบเปิดดวงสู้รบเกิดการขัดแย้ง หมอปลายพูดถึงดวงเมือง และเคยได้ทำนายไว้เกี่ยวกับดวงของการสู้รบจึงนำเสนออีกครั้งใน YouTube หมอปลายพรายกระซิบ พูดถึงเรื่องราวความขัดแย้งกับไทยและเพื่อนบ้าน ในปีหน้ารวมถึงปีหน้านั้นขออย่าให้เกิดอะไรรุนแรงหรือถ้าเกิดไปแล้วขอให้จบและสงบโดยเร็วที่สุดเพื่อประเทศชาติ หมอปลายพูดถึงปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นดังนี้ ย้อนถึงที่เคยพูดถึงคำทำนายความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านหมอปลายไม่อยากให้รบกัน ถึงแม้จะมีปัญหากันแค่ไหนเพราะประเทศอาจจะถอยหลังไปมากกว่านี้ส่งผลถึงภาพลักษณ์ของประเทศอื่น ที่มองมาเศรษฐกิจความเสียหายและฝากถึงคนไทยที่ไปชุมนุมขอให้ไปเพื่อรักชาติจริงๆอย่าไปแล้วขัดใจกันเองและปัญหาทุกอย่างต้องรีบจบเพื่อทุกฝ่าย